สวัสดีมาจากอีฟอยผมพูดได้เช่นเคยนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราไปทำการเปิดแพ็คแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันดีกว่ากับตำนานใหม่อย่างเฟอร์ดินานด์มาพร้อมกับเวลูนี่โอ้โหบอกเลยว่า สอง คนนี้โคตรสุดนะเสียดายนะ อีกคนหนึ่งคือดาเรนเฟชเชอร์นะครับถ้าเกิดดาเรนเฟชเชอร์เปลี่ยนเป็นโรนัลโดนะบอกเลยว่าแพ็คเนี้ยเซิร์ฟแตกเชื่อเลยเซิร์ฟแตกแน่นอนแต่แค่หืมลูนี่มาพร้อมกับเอ่อเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็โคตรสุดแล้วสำหรับแพ็คนี้นะผมอยากจะได้เฟอร์ดินานด์นะบางคนเปิดฟรีได้ไปแล้ว ผมเปิดฟรีรอบนึงเงียบกิ๊บไม่ได้เฮียอะไรเลยเนี่ยบางคนเปิดฟรีได้เฟอร์ดินานด์เปิดฟรีได้เฟชเชอร์เปิดฟรีได้ลูนี่สำหรับผมเปิดฟรีไม่เคยมีนะครับรุ่นนี้ต้องเติมอย่างเดียว โอเคละของตัวคลิปนี้มีงบอยู่ สามพันสองร้อย ทอง ขอเถอะเก้าร้อย ทองงานคู่อยากจะได้กับเขาบ้าง ได้ไหมไอโคโอ้โห สัตว์เอ้ยกูว่าแล้วเก้าร้อยทองไม่เคยมีโอ้แล้วได้ตัวไฮไลท์โอเคนะถ้าได้ตัวไฮไลท์เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปเข้าสูตรเข้าเชิงกันดูนะครับก็สำหรับแพ็คนี้ผมพูดไว้ก่อนเลยว่าผมอยากจะได้เฟอร์ดินานด์คนเดียวนะลูนี่ถามว่าเก่งไหมร่างนี้ดูโอ้โห overall เริ่มต้น ร้อยสอง นะลงทีมน่าจะมา ร้อยเจ็ด ร้อยแปด น่าจะต้องมีนะขั้นต่ำเลยยืนพื้นน่าจะ ร้อยเจ็ด ส่วนเฟอร์ดินานด์ผมว่าน่าจะอยู่มา ร้อยหก นะประมาณนั้นนะแต่ยังไม่เห็นค่าพลังนะเพราะว่าในแอปยังไม่ออกตอนอัดเกมตอนเนี้ยนะครับก็ดูคร่าวๆแล้วน่าจะเก่งอยู่แหละเอาโหถ้าได้เฟอร์ดินานด์ผมอาจจะพอนะลูนี่ลูเนอร์ผมอาจจะไม่เอาแล้วส่วนถ้าได้เฟชเชอร์นี่คือเกลือนะครับก็เฟชเชอร์ผมไม่ได้ใช้แหละแต่ดูค่าพลังคร่าวๆก็เออเริ่มต้นอ่ะผมว่าก็ดูโอเคอยู่นะแต่ว่า overall เต็มๆยังไม่รู้นะขอเถอะเฟอร์ดินานด์มึงออกง่ายๆให้กูสักแพ็คนึงเถอะนะกูจะขอร้องเลยกราบทงกราบเท้าเลยงับกราบทงกราบเท้าเลยจริงๆนะไม่เคยมีอ่ะนะเวลาขอเนี่ยโอ้โหเงียบกิ๊บ เชื่อกูมา ต้องมาแล้วแหละโอ้โห กูรู้อยู่แล้วแหละนับคิดอยู่แล้วนับคิดอยู่แล้วแหละระดับโค้ชโค้ชตัวอ่ะไม่มีหรอกออกง่ายอ่ะแล้วแม่งไม่มีไฮลงไฮไลท์เกลือทุกแพ็คเชื่อไหมบางคนในคอมเมนต์บอกเปิดฟรีออกออกผมเห็นลงกันเต็มอ่ะกูกดแม่งเลยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นกูไม่อยากได้นานไงไอ้ชิบหายกูรู้อยู่แล้วเวลาไม่ลุ้นมึงออกทีเชิงนานแล้วค่ะโห ไอ้ชุด แม่งให้ลูนี่หลายคนกูโคตรเซ็งนะหลายคนคิดว่าเอ้ยของดีลูนี่คือลูนี่ไม่แย่นะพูดเลยลูนี่ไม่แย่เวลาเนี่ยคนอยากได้ลูนี่แม่งออกเฟอร์ดินานด์ให้เขากูอยากได้เฟอร์ดินานด์แม่งเอาลูนี่ให้กูนะและตึงสุดในแพ็คอะยังไง overall ดีสุดในแพ็คก็ต้องลูนี่หูแล้วมาคู่ด้วย มาคู่ด้วยโอ้โหกูอยากได้แค่เฟอร์ดินานด์ลูนี่กูไม่เอาไอ้คุย โอเคทุกคนเปิดกันต่อนะผมเติมมาอีก สามพัน กว่าทองเชื่อไหมผมเดาผมเดาเดารอเลยนะไม่รู้นะแต่ผมเชื่อได้เลยว่าคนที่สองน่าจะไม่ใช่เฟอร์ดินานด์หรอกเชื่อผมดินับคนที่สองน่ะน่าจะอีกคนนึงอะนับดาเลนเฟชเชอร์เชื่อกูไหมประสบการณ์การเปิดแพ็คของผมนะถ้าตัวแรกแม่งออกตัวตึงให้นะตัวต่อไปแม่งออกตัวไก่ เฟอร์ดินานด์กูขอมั่งเถอะนะถ้าตัวต่อไปเฟอร์ดินานด์นี่คือแบบเดี๋ยวรีวิวเลยจำแจมรีวิวจำแจมเลยเฟอร์ดินานด์ลูกพ่อกูอยากได้คนเดียวทั้งแพ็คเนี่ยโอ้โห ลึกอีกแล้วโอ้โหแล้วไฮไลท์ ไฮไลท์โอเคถ้าได้ไฮไลท์เดี๋ยวเราไปเข้าสูตรเข้าเชิงนะเพราะว่า ถ้าได้ไฮไลท์เนี่ยมันยังพอได้แบบได้ลุ้นได้เสียวไงโอเคนะก็ยังดีนะถือว่าแพ็คนี้ยังยังพอได้แบบไฮไลท์อยู่เรื่อยๆนะก็แบบไม่ได้น่าเกลียดนะโอ้โหเฟอร์ดินานด์คือเพราะว่าเฟอร์ดินานด์เป็นตำนานใหม่ไงก็เลยแบบอยากจะได้นี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกนะแต่ว่าให้เห็นเขาบอกว่างานเฟอร์ดินานด์ยังไม่เนี้ยบนี่ ส่วนสูงผิดไหมในในในตอนเนี้ยส่วนสูงน่าจะผิดเนาะเออเดี๋ยวลองเข้าไปดูใหม่นะผมลองดูตัวไฮไลท์ที่ออกเมื่อกี้แล้วกันนะครับแพ็คเนี้ยคือถ้ากูได้เฟอร์ดินานด์เนี่ยคือกูหยุดเลยนะไม่เหมาไม่อยากลึกอ่ะคือเปิดหลายแพ็คแล้วนะใครดูช่องผมอ่ะโหกูแบบไม่เคยมีนะออกแบบงานโคงงานคู่หลายๆคนดู stream คนอื่นอ่ะงานคู่นี่ผมเห็นประจำนะจานเอ็มอ่ะใครดูโอ้โหบางทีเปิดเก้าร้อยทองมาสาม เก้าร้อยทองมาสองกูขอ เฟอร์ดินานด์จบๆไป เฮ้ยไอไอไอโคไอโคตัวกูรู้แล้วทุกแพ็ค มึงอ่ะทุกแพ็คเหลือได้เปิดอีกสองทีนะเก้าร้อยทองนะเปิดอีกสองที ยังไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องคนนึงละวะ ขอเฟอร์ดินานด์มาจบจบไป ไอ้เหี้ย โอ้โห แล้วแม่งไฮไลท์มาสองโอเคเฮ้ยเซตนี้ผมว่ามันหนักออกไปทางไฮไลท์ป่ะเปิดมาหลายทีอะผมเห็นไหมผมเก็บไฮไลท์เกือบเกลี้ยงอะดูดูทั้งแพ็คอะผมเปิดไฮไลท์นี่คือเหลืออยู่สามตัว ไฮไลท์นี่คือเก็บเกือบเกลี้ยงอะเพื่อนๆผมขอร้อง ขอร้องในตอนนี้ไม่ขออะไรละ กดไลค์กดติดตามเป็นแรงใจให้พี่หน่อยน้องๆโหพี่ท้อมากแพ็คนี้จริงๆพูดตรงๆนะน่าเปิดมากนะต่อให้ไม่ใช่แฟน Man U ผมไม่ใช่แฟน Man U นะผมแฟนลิเวอร์พูลแต่แพ็คนี้มันโคตรน่าเปิดจริงๆนะครับส่วนแฟน Man U ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ต้องเปิดอย่างน้อยหยอดหยอดร้อยทองเก้าร้อยทองก็ต้องเปิดแฟน Man U อะมาหนึ่งคนกูขอ กูขอ เฮ้ยแบบนี้เรียบร้อยได้แล้วกองหลังด้วยโอ้โหไอ้อันนี้ไอ้นี่มันจะหลอกทีนึงไง เรียบร้อยอันนี้คือจบแล้ว เรียบร้อยจบด้านหลังออกเรียบร้อยเฟอร์ดินานด์จบจบเลยลูกพ่อไม่ต้องเติมโอ้โหถือว่าไม่ลึกนะครับทุกคนระดับพี่เปิดเป็นไง เป็นไงล่ะไม่ลึกอ้าวไอ้เหี้ย เฟชเชอร์โอ้โห กูว่าแล้ว คำนวณไม่ได้แหละ ก็คิดไว้แล้วแหละว่ามันต้องออกเฟชเชอร์เป็นไงล่ะกูรู้แล้วโอ้โหแล้วต้องเติมเพิ่มด้วยประเด็นจบแล้ว เหมาแล้วกูเตรียมเหมาแล้วทุกคน เอาไงดีอะทุกคนไม่ต้องเอาไงดีหรอกกูต้องเปิดต่ออยู่แล้วโอ้โหเมื่อกี้แม่งออกเฟชเชอร์ทั้งแพ็คทั้งแพ็คเนี่ยกูอยากได้แค่เฟอร์ดินานด์คนเดียวเพราะตำนานใหม่ไงนับรูนี่เคยมีร่างเก่าแล้วเฟชเชอร์ก็เคยมาบ่อยแล้ว ทั้งแพ็คกูอยากได้คนเดียวแม่งไม่ให้ แม่งให้ทุกตัวยกเว้นเฟอร์ดินานด์เปิดมามันเกือบครึ่งแพ็คนะก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะออกสองแต่แค่ไม่ออกตัวที่กูต้องการขอกูขอ กูขอเฮ้ยเรียบร้อยทุกคนโอ้โหแม่งออกแบบเหมือนเดิมเลยนะเป็นตัวหลอกก่อนแล้วก็จะมีตัวหลังวิ่งตามมาโหอย่างนี้คือได้เฮ้ยพี่เกษมพี่เกษมเดี๋ยวเหวอเหวอเฮ้ยงงเฮ้ยอะไร อะไรนะเรียบร้อยโอ้โหโคตวยขอบคุณมากเดี๋ยวรีวิวแจ่มๆเลยใครรอคลิปรีวิวนะกดติดตามกดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ไว้นะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมรีวิวเฟอร์ดินานด์ให้ตำนานใหม่ตัวตึงนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกหลายคนบอกส่วนสูงผิดผมไม่รู้ส่วนสูงจริงเท่าไหร่นะเออเห็นเขาค่าบอกน่าจะส่วนสูงจริงหนึ่งร้อยแปดสิบป่ะโอเคนะแพ็คเนี้ยออกเปิดประมาณเกินครึ่งแพ็คมานิดเดียวนะครับได้ไฮไลท์เพียบตำนานเก็บสามเรียบร้อยถือว่าไม่ลึกนะเอาจริงถือว่าไม่น่าเกลียดเลยใจใจผมคิดว่าน่าจะลึกแล้ว เพราะว่าแบบเปิดมาใจใจเตรียมเตรียมลึกเลยนะตอนแรกใจเตรียมลึกนะโอ้โหก็ขอให้เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้นะออกง่ายๆทุกคนนะผมรีบมาจัดให้ก่อนเลยเพราะว่าอยากจะรีบรีวิวเดี๋ยวรีวิวน่าจะได้ลงพรุ่งนี้แหละโอ้โหถือว่าต้องขอบคุณโคตัวจริงๆนะครับวันนี้เขางานดีนะครึ่งแพ็คเก็บเก็บยกตี้เลย